เชียร์ไว้นะครับอย่าให้ตก เอาสีส้มไปเลยปห้า
ป สี่ลุ้น ลุ้นกับว่าวสายชั้นป สี่นะครับ
เอาสีส้มขึ้นแล้วนะครับปห้า
อ่าว่าวสีส้มครับปล่อยไปแล้ว
ปห้ารอบนี้ขึ้น
เดี๋ยว ทำไมกองเชียร์
สี่เลย
กองเชียร์นี่แบบ น้ำมะนาวต้องเข้าแล้วอ่ะ
เอาคน ช่วยช่วยกันแยก
อันนี้ว่าวของป สี่นะครับ
ปห้าขึ้นไปเลยครับขึ้นไปสู้กับปสี่เลย
ยังติดลมอยู่
ตอนนี้เรามองไม่เห็นแล้ว
นั่นอันนี้ว่าวของ
แดงธงชาติถ้าพร้อมแล้ว
สีส้มปไหน อ่าสีส้มของปห้านะครับ
ปสองอย่าลืมเชียร์ว่าธงชาติหน่อยนะครับปสอง อ้าวโอเค พร้อมแล้ว
อ่าตอนนี้กำลังจะปล่อยว่าวธงชาติ
บอลธงชาติพร้อมแล้วขึ้นเลยครับ
น่าจะของสายชั้นปสองนะครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
กองเชียร์ปสี่เชียร์ให้ว่าปห้าตกนะครับนี่
เป็นเอกฉันท์นะครับตอนนี้ปสี่ชนะอยู่
น่าน่าน่าดีใจกันยกใหญ่
อ้าวปหกธงชาติขึ้นเลย เชียร์หน่อยปสอง โอ้โหปสองเชียร์หน่อย
ปสองกองเชียร์ปสองครับ เบาขึ้นแล้วปสอง
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปสู้กับปสี่ข้างบนเลย ดูนะครับ จะสู้กับปสี่ได้ไหมปสี่ชนะ
ปสี่ดีใจอยู่ครับปสี่
นะครับรอบนี้ปสี่ชนะเลิศ
ว่าปสี่ยังติดลมบนอยู่ครับตอนนี้
จุฬา
โอ้
การเรียนก็ ว่า คือการเรียนก็ขึ้นเลยครับว่าจุฬา หรือว่าพอเนี่ยจุฬาขึ้นเลย เดือน ตัว ออก ครับ มาครับขึ้นเลยสีส้มกับจุฬาเอาขึ้นให้คนละรอบ ขึ้นเลยต่างคนต่างขึ้นเลยครับใครอยากเอาป สี่ลงได้ ขึ้นเลยครับขึ้นป สี่ติดลมบนอยู่ข้างบนแล้วนะครับ
อันนี้ว่าวของป สี่ นะครับยังติดลมบนอยู่ นิ่งมากตอนนี้กำลังจะ ปล่อยเชือก
อ่า อีกรอบหนึ่งนะครับ ปอขึ้นเลยครับ ว่าวธง ว่าวสีส้มว่าวจุฬาขึ้นเลย ว่าวปรับเตรียมตัวเลยนะครับว่าวปรับเป้า
เอาลายธงชาติของป สอง
สี่ห้าหกเตรียมว่าวปรับเป้า
เป็นยังไง ทำไมมันกุ้ยขนาดนั้นน่ะหมุน
เอาเองไหม
เบาหัวเหรอ
หนังหัวหนังหัว
หนังหัวใช่
มันต้องหางยาวๆไง
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ทำอย่างไร
ไม่ติดไฟล่ะตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะโอ้ยอย่า ยี่ตอนคืนแล้วติดแล้ว ไม่เห็น ไปจับดิจับดิจับจับ
ว่าสีส้มปล่อยรอบแล้วสีส้ม อ่า
อ่า ใช่ไหม
น้องๆอนุบาลมารอดู
สีส้มขึ้นยังครับ โอเคสีส้มนะครับ ขึ้นสู้รอไว้กับป สี่ เลยนะครับ ปจุฬาขึ้นไหวไหม
เชียร์มาเชียร์ อ่ะบาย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 
บ๊ายบายนะครับ
ตัวที่ทำใหม่แข่งตอนบ่ายนะครับตัวที่ทำใหม่แข่งตอน
น้องอนุบาลน่ารักมากครับ
อ่าให้ว่าวจุฬาอีกรอบหนึ่ง
น้องจุฬา กำลังจะปล่อยรอบหนึ่ง
นักเรียนไปเตรียมว่าวปากเป้ามาเลยนะครับสี่ห้าหกว่าวปากเป้า
นับทำไมยังไม่เจ็บ โอ้ทำไรเลย
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย ตรงชาติได้โอกาสนะปสอง
กองเชียร์จากปสองนะครับเบ้าธงชาติ ลุ้นกันใหญ่เลย
เออ ตอนนี้สี่อยู่นะครับ ความสูงก็นำครับ อ่าว่าปักเป้าว่าปัก ว่าปักเป้า standby กลางสนามเลยสี่ห้าหก
นี่ เอาถ่ายหน่อยโชว์หน่อย
นี่ไงครับ
เอ๊ะเขาดูเอง
ทำเองเหรอ
ให้ตาทำให้
เสียงดังมาก
อ่า ว่าปักเป้ามาแล้วครับสี่ห้าหก
อย่าบอกนะถ่ายลงยูทูบอ่ะ ไม่เห็นเลย จุฬามาแล้วครูจุฬา
ปล่อยยัง จุฬาปล่อยอีกรอบหนึ่ง
ก็จุฬากำลังตอนนี้กำลังสู้อยู่นะครับ
เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วจุฬา
มาครับว่าปักเป้าปห้ามาไหมครับปห้าปหก
เออว่าปักเป้าไม่มีหางไม่มีหาง
ว่าว่าปักเป้าไม่มาคือท้าวสละสิทธิ์นะครับ อ่าตอนนี้ปอะไรครับกลางสนามปสี่นะครับปสี่
ใช่
โอเคเวลาไปทานข้าว
ค่ะ